เรามองว่าการ romanticize มันเป็นเครื่องมือหนึ่งของรัฐที่มันแช่แข็งการพัฒนาของภาคอีสาน ถามว่าชาวนาจนจริงไหม คนทำเกษตรกรจนจริงไหม ชาวนาจนมีหลาย
อืม
แน่นอน และเป็นความจริงมาตลอดหลายสิบปีค่ะว่า คนเฮ็ดเกษตรกรเนี่ยบ่ได้รับกับอีหยังที่บ่ควรรับเลยค่ะ
Hi everyone, today we are here in Hin Ngong City.
จริงๆเป็นคนที่ชอบทำคลิปตลกมาก เป็นคนที่ชอบตัดต่อคลิปจังหวะสนุกสนุกแล้วก็มีคนบอกว่าถ้าจะทำจริงจังขนาดนี้ไปทำเพจดีกว่าเชื่อในเรื่องแบบการเล่าเรื่องแบบซอฟต์พาวเวอร์ว่ามันมีพลังมากๆ วันหนึ่งก็เลยอยากจะใช้คำว่าซอฟต์พาวเวอร์มาใส่ในคลิปเราด้วยเพื่อแบบพูดถึงเรื่องประเด็นสังคมต่างๆในแถวบ้านเราอะค่ะ
ถ้ากินแล้วก็มีแห้งนะคะ ชอบมากเลยอ่ะ แต่ในตอนนั้นเองก็มีเสียงปริศนาถามขึ้นมา
มึงเป็นไผ
กูเป็นปอบ
คนที่ไม่ใช่คนภูธรจะรู้สึกว่ามันดีจัง
อืม
มันเรียบง่าย มันสนุก มันตลก Deep down inside ถ้าเรามองเข้าไปมันเหนื่อยยากนะคะ การเป็นชาวนาคำคนว่าค่ะเป็นกระดูกสันหลัง
อืม
เฮาใช้กระดูกสันหลังของเฮาในการเฮ็ดนาใช้หยาดเหงื่อใช้แรงงาน คือจังเพลงของจิตร
อืม
ภูมิศักดิ์ไหมคะ เปิบข้าวทุกคราวคำ
อืม
จงสูจำเป็นอาจิณอย่างเงี้ยค่ะ เหงื่อกูที่สูกิน จึงก่อเกิดมาเป็นคน ถ้าคุณเป็น full time farmer ตารางชีวิตก็คือต้องอยู่กับนาตลอดเวลา เพราะว่าการทำนาเนี่ยมันอาศัยช่วงเวลาในการเพาะปลูกในการทำให้ต้นข้าวโตขึ้น
อืม
แล้วก็ดูแลมันอยู่ตลอดเวลาค่ะ เรียกได้ว่ายังไม่พัฒนาค่ะ เราว่าการกระจายอำนาจของรัฐเนี่ย ยังทำได้ไม่ดีพอ มันทำให้อีสานเนี่ยมันยังมีปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำทางสังคมเรื่องการศึกษา I think that poverty and unequality access to education
อืม อืม
is the big area. คนที่นี่ ยังไม่ได้รับความเป็นธรรมยังเหลื่อมล้ำกันมาก คนจนคนรวยเนี่ยมันเหลื่อมล้ำกันสูง การเข้าถึงการศึกษาของคนที่เนี่ยมีน้อยมาก เพื่อนรุ่นหนูอะได้เรียนมหาลัยน้อยมาก เพราะว่า
อืม
ต้องไปทำงาน ถ้าจะเรียนก็ ต้องไปทำงานก่อน ปี2ปี ส่วนมากถ้าได้ไปทำงานแล้วก็อาจจะไม่ได้กลับมาเรียนเลยอะไรเงี้ย อาจจะไปเป็นแรงงานเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ มันนำไปสู่ความเข้าใจผิดเรื่องวิถีชีวิตค่ะ มันกระทบทั้งสองด้าน ทั้งคนที่อยู่ชายขอบเอง แล้วก็คนที่ถูกทำให้โรแมนติไซส์ว่าชายขอบมันดี มันสุขสบาย มันสมบูรณ์แบบ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้น เรามองว่าการ romanticize มันเป็นเครื่องมือหนึ่งของรัฐที่มันแช่แข็งการพัฒนาของ ภาคอีสาน มัน romanticize ว่ามันดีอยู่แล้วไม่ต้องไปพัฒนาหรอก
อืม
มันก็อยู่แค่นี้ มันสบาย มันพอเพียง มันไม่ได้ต้องพัฒนาอะไรเยอะ ให้มันเป็นแบบพื้นที่ที่แบบเป็นทุ่งลาเวนเดอร์ มีทุ่งนาสวยๆอย่างเงี้ย ให้มันเป็นแบบไปตลอดกาล แต่จริงๆทุกพื้นที่ต้องการที่จะพัฒนา ที่จะเติบโตเหมือนทุกๆที่
อืม
เราว่าทุกที่มันเข้าถึงการศึกษาได้เติบโตได้เหมือนกับเมืองใหญ่ๆอย่างเช่นกรุงเทพขอนแก่นหรือว่าเมืองไหนๆก็ตามในประเทศไทยที่มีการพัฒนาสูงอ่ะเราก็ต้องการเหมือนกัน
อืม
อยากสิบอกว่าเจ้าได้ยินบ่คนที่เรียกร้องเจ้าได้ยินบ่คนบอกว่ารัฐบาลนี่มันเป็นจังไดเจ้าได้ยินบ่ว่าการจัดการรัฐของเจ้าเนี่ย
อืม
มันมีปัญหาเจ้าได้ยินบ่อยากให้เจ้าเนี่ยได้ยินแล้วก็ลงมาฟังเสียงของเฮาอีหลีว่าเฮาต้องการการพัฒนา
I want to thank you all of you to support us. See you in next chapter. Bye bye.